สวัสดีครั
สวัสดีค่ะวันนี้เราสองคนจะมากินขนมยอดฮิตใน
บ
TikTok กันนั่นก็คือล่าเถียว
ก่อนที่เราจะไปกินล่าเถียวนะครับ เดี๋ยวเราไปรู้จักล่าเถียวกันก่อนว่ามันคืออะไร ล่าเถียวเนี่ยมันคือเหมือนแป้งสาลีผสมกับพริกนะครับ แล้วก็เอาไปบด แล้วก็ส่วนผสมของน้ำตาลเกลือ แล้วก็เอาไปทอดเอาไปอบนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นขนมแท่งๆ เรียกว่าล่าเถียวขึ้นมา ดูจากรูปนะครับ ก็จะเหมือนกับขนมที่เป็นปลาเส้นบ้านเราเนาะ
ใช่ไหม
เออคล้ายๆกัน
แต่ดูมีแบบว่าหลากหลายรูปแบบเลยหลากหลายรู่ปทรงมีทั้งแผ่นเป็นเส้น
ใช
เส้นกลม เส้นเล็ก เส้นใหญ่ แล้วก็ที่สำคัญช่วงเนี้ยเด็กๆน้องๆชอบกันมากเลย
แล้วก็ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีพริกทุกอันเลย จะมีสีแดงๆนะครับ เหมือนพริก
น่าจะเป็นมาล่าปะ
อ่า น่าจะเป็นพริกหม่าล่า ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มชิมกันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ที่เราเลือกมามีอยู่
อ่ะ
ห้ารสชาตินะครับ กิน กลิ่นแบบว่ากลิ่นความเผ็ดอะขึ้นมาเลย
กินเหมือนจักแร้อินเดีย
มันเหมือนนี่นะ
อืม
เหมือนแบบ อันนี้จะมีจะอยู่สี่อันนะครับ ในซองจะมีอยู่สี่อัน นี่
เราไปซื้อมาที่ไหน
อ่ะ
นี่เราเดินซื้อที่งานมรดกโลกมาเส้นเส้น
นี่ อ่ะ ชนกันก่อน
เราแข่งกันไหม
นี่ ค่อยๆชิมก่อน อืม เหนียว รสชาติเหมือนแท่งแป้งเนาะ แท่งแป้งแล้วก็มีกลิ่น
Okay.
อ่า มีรสชาติหวานๆนิดนึง แล้วก็กลิ่นพริกหม่าล่า
หวานหวานเค็มนิด
สีเหมือนเผ็ดนะ แต่ว่าไม่เผ็ดเลย อ่านไม่ออกด้วยนะครับว่ารสชาติอะไร
ๆน่าจะรสหม่าล่าแหละกลิ่นคือแบบ
อืมอร่อยอยู่นะ อืม ใช้ได้ อร่อยอยู่
ไปที่รสชาติต่อไปกันเลย
ได้ อันนี้เราจะมาลองแบบเป็น เป็นแผ่นบ้างดีกว่าเนาะ นี่ครับ รสชาติอะไรก็ไม่รู้เป็นภาษาจีนหมดเลย
เหมือนเลย
อืม แต่มัน มันเหมือนมันหอมกว่านะ
เหรอ
อืม
อืม
กลิ่นคล้ายๆเดิมแต่ว่ามีความหอมกว่า โอ้ เป็นแผ่นหนานะครับ บีบก็มีน้ำมันเหมือนกัน อ่ะ ลองชิม
อืมอันนี้หวานเหมือนกันแต่น้อยกว่า
อืม น้อย น้อยมากอืม
ใครที่ไม่กินแบบเป็นแผ่นนะฉีกกินได้นะคะ
อืม อันนี้ผมกัดเป็นแผ่นเลย ดีอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่นะ
มันเป็นรสชาติที่ลิ้นไม่เคยโดนรสชาตินี้มาก่อน
เออ
ไม่เคยกินอ่ะ
ก็ไม่ได้แย่
ไม่แย่ถ้าเทียบกันสองอันนี้อันนี้อร่อยกว่า
Okay.
เหนียวอยู่เหมือนกันนะครับ เหนียวกว่าเส้นทาโร่บ้านเรา ต่อไป อันนี้นะครับ อันนี้จะเขียนชัดเจนเลยว่าคลาสสิก ก็เป็นภาษาจีนล้วนๆอีกเหมือนเดิม อ่านคำว่าคลาสสิกออกคำเดียว
บรี
นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยนะ แผ่นเดียวเลย บีบๆดูก็จะเป็นน้ำมันเต็มเลย แล้วก็สีของพริกหม่าล่าชัดเจน ปึ๊บ แกะมาแล้วครับ พิสูจน์กลิ่นซิ
โอ้โห
โอ้โห กลิ่นน่ากลัวมาก ที่เขาบอกว่ากลิ่นรักแร้ อันนี้ใกล้เคียงมาก
ใกล้เคียงทุกอันเลยแต่อันนี้คือแบบออกขมเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกัน
ไปค่ะ
Okay.
อ่ะ ชน รสชาติดีแต่กลิ่น กลิ่นแรงไปหน่อย
รสชาติคือแบบโอเคอยู่เลยนะ สู้ได้
กลิ่นมันจะมีความอับๆเนาะ
อืมอืม
มันก็เลยทำให้มีกลิ่นเหมือนรักแร้นิดนึง <laughs> แต่ถ้าเราไม่ได้ถึงมันก็กินได้อร่อยเลย
มันจะรู้สึกเหมือนเย็นๆที่ปลายลิ้นมะไปปลายเลยอะ
ความเผ็ดน่าจะเป็นความเผ็ดของหม่าล่า
น้ำมัน
อืม ได้ได้อยู่
ชิมอีกอันหนึ่งเลยไหม
ได้ อ่ะ อันต่อไปเลย ทีนี้จะเหลือสองอันนะครับ สีดำกับสีขาวนี่
เอาสีขาวก่อน
เราเอาสีที่คิดว่าน่าจะเบาก่อนก็คือสีขาว นี่เขาจะเขียนว่า แปดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เป็นรูปสอง สองนี่คือน่าจะเป็นมีสองแท่งอยู่ในนี้ สีขาว ซองสวยมาก อ่ะ พิสูจน์กลิ่น อืม แปลกๆเนาะ แต่ว่ากลิ่นดีกว่าเมื่อกี้ เหมือนก้านในนี่เลยครับ เหมือนก้านฝักบัวเลย
กันบัว
เออ เหมือนก้านบัวเลย นี่ น้ำมันช่ำ
ความน้ำมัน
ๆ นี่ ไม่ต่างกันมากนะ ต่างกันตรงกลิ่นนะ
แล้วก็รูปทรง
อืม กลิ่นอาจจะต่างกัน แต่ว่ารสชาติไม่ต่างกัน
ถ้าใครชอบกินอะไรแบบเนี้ยคือแบบตอบโจทย์เลยนะส่วนคนไม่ชอบนี่คือแบบ
อืม ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะ ต่อไปนะครับ อันสุดท้ายแล้ว ซองสีดำ แล้วก็มีรูปตัวอะไรไม่รู้นะครับ ซาตานอะไรถือพริกอยู่
โอ้ยน่าจะเผ็ดมากนะ
ไปครับ ลอง มาพิสูจน์กลิ่น อืม
นี่จะเป็นสั้นๆนะ
เอาจริงๆกลิ่นอันเนี้ยเหมือนแบบกลิ่นอับมากกว่านะ มากกว่าไอ้อัน อันนี้อีกนะครับ
ทุกคนเคยได้กลิ่นจักแร้แบบคนทำงานหนักไหมหรือว่าตอนที่แบบเวลาเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยชายฉกรรจ์กลิ่นชายฉกรรจ์
ขนลุก
<laughs> คือเรารู้สึกว่า
กลิ่นมันไม่ได้
<sighs> กลิ่นมันใกล้เคียงกลิ่นเหมือนจักแร้จริง
นะชน อืม
แต่รสชาติคืออร่อย
อ่ะ ลองกัน เห็นแล้ว
อืม ฉ่ำน้ำมันหวาน มัน
รสชาติไม่ต่างกัน
เหมือนกันหมดเลยอะรสชาติคือแบบใกล้เคียงกัน
ต่างแค่กลิ่นนะแค่กลิ่นแล้วก็รูปทรง แล้วก็ความอมน้ำมันยิ่งอันเล็กนะครับยิ่งอมน้ำมันเยอะนะ
พี่หนึ่งชอบไหม
ถ้าเป็นพี่เหรอพี่ชอบ อัน อันไหนอันแรกอ่ะ อันนี้ชอบอันนี้มากที่สุดของพี่นะ
อันแรกเหรอ
ใช่หนูชอบอันไหน
หนูชอบอันแบนอันนี้
อันนี้ใช่ไหม
อันนี้
ก็แล้วแต่คนนะแต่สำหรับผมผมว่ารสชาติไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่กลิ่นจริงมันมีหลายรสชาติมากเลยนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเราเลือกตัวอย่างมาแค่ห้าอัน
Okay.
แต่รสชาติต่างนิดๆนะทั้งหมดเนี่ยคือหวาน
อืมมีติดหวานมา
แล้วก็พริกหม่าล่าไม่ได้เผ็ดอย่างที่เราคิด
ใช่ไม่ได้เผ็ด
ไม่ได้เผ็ดเหมือนสีสันของเขาอะ
แต่มันจะมีความแบบชาปลายลิ้นหน่อยๆนะ
ใช่ด้วยความเครื่องเทศของเขาสำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวขนม
ล่าเถียว
ครั้งแรกแล้วก็เป็นคลิปแรกของเราสองคนค่ะยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะตรงนี้เลย
อันนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวจะมารีวิวแล้วก็มาเล่นอะไรอีกก็รอติดตามชมกันได้นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
แตะมือกัน